เคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Tulen อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่าแชมปี้นั่นเองนะครับ ก็มี เอฟ ซี ช่องผมหลายคนเลยนะครับ อยากดูการเดินเกมของตัว Tulen นะครับ เพราะว่า patch นี้เนี่ยมาแรงมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับการเดินเกมของ Tulen ป่านะ คือมันแรงจริงๆนะครับ ผมโดนมาแล้วนี่แบบถึงกับต้องแบนทุกเกมเลยนะครับผมก็แชมปี้เนี่ยเล่น Tulen ไปทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เกมอัตราชนะ ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป หนึ่งร้อยสิบ เกมอัตราชนะ หกสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้มากันในประมาณ สี่สิบ ดาวนะครับผม นี่มากันใน สามเม็ดส้มเลยนะ มีแก๊ก มี Tulen แล้วก็แรดนะครับ อ่า และคนนี้ก็เป็นแรด top หนึ่งด้วยนะครับ ที่เคยออกช่องผมนะ เล่นแรดนี่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการเดินเกมของ Tulen กันนะครับ ว่าเขาเดินเกมยังไงนะ ก็สำหรับ rune นะครับ ผมก็จะขึ้นไว้ให้นะ สามารถนำไปใช้ตามได้เลยนะครับ ไอเทมเดี๋ยวก็ดูตามเกมนี้เลยนะครับ ผมว่าเขาจะออกอะไรบ้างนะ เปิดเกมมาเนี่ยเขาอัพเป็น skill สองนะครับ เป็น skill dash นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย skill คร่าวๆของตัว Tulen กันนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการปาเรียกว่าปาบอลไฟแล้วกันเนาะ มันจะเป็นแบบสามแฉกนะทุกคน ถ้าปาเนี่ยก็จะได้ stack มาหนึ่ง stack นะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ยก็เป็นการ dash นะเนี่ย ถ้า dash โดนเยอะๆมันก็ได้ stack มานะครับ stack เนี่ยมันจะมี ห้า ครั้งนะครับ มันจะเก็บได้สี่นะ stack ที่ห้าถ้าระเบิดออกมาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแบบ Thunderclap นะครับ เรียกว่า Thunderclap นั่นเองเนาะ ก็คือเนี่ยไอหมุนๆรอบตัว Tulen นั่นแหละ อันนี้ก็จะทำให้ Tulen ฟาร์มไวขึ้นนะครับ เป็น passive ของตัว Tulen นั่นเองนะครับ ส่วน skill ulti เนี่ยเป็น Thunderbird นะครับ Thunderbird เนี่ยคือ skill ที่ยิงพลังไปนะครับ สามารถยิงตอนที่แบบเลือดศัตรูน้อยๆนะครับ มันจะใช้ดีนะครับ เพราะว่าถ้ายิง ulti แล้วศัตรูตายเนี่ย มันจะลด cooldown แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เท่ากับใช้ ulti ได้รัวๆแล้วแหละ cooldown ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ skill ของตัว Tulen นั่นเองนะครับ ผมก็อธิบายคร่าวๆนะ จะได้ไม่ลงลึกอะไรมากนะครับ เดี๋ยวอธิบายผิดเนี่ย ทุกคนด่าผมอีกนะ เออ ก็ตานี้เป็นบัตเตอร์ฟลายป่าด้วยนะครับ ของอีกฝั่งนะ Patch นี้ก็ต้องยกให้เขาจริงๆอะเนาะ Tulen อะ คือ Tulen ป่าเนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับ แต่ว่ามันเพิ่งมาฮิตใน patch นี้นะ อ่าแล้วช็อตนี้ยังไงครับผม และไถสวยนะ และเรียบร้อยครับบัตเตอร์ไฟ อืมลิกเตอร์ตายไหมน่ะ ตายนะครับ โหเมื่อกี้แรดไถสวยจริงนะครับไถมาสองเลย ก็ Tulen ป่านะครับ มันเพิ่งมาฮิตใน patch patch นี้กับเอ่อท้ายซีซั่นที่แล้วนะครับ เอออยู่ๆมันก็มาฮิตเลยนะครับ แต่ถ้าเอามาป่าเนี่ยคือมันแรงมากๆนะครับ late game เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ผมก็มาศึกษากับทุกคนพร้อมๆกันเลยนะครับ เขาเดินเกมยังไงนะ อ่าออกเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับ เนี่ย Thunderclap มันก็จะฟาร์มไวขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้ายิง ulti เนี่ย แล้วถ้าฆ่าได้เนี่ย Thunderclap ก็จะทำงานทันทีเลยนะครับผม ก็แบบเห็นตามหลายๆคลิปแล้วแหละ เออ ยิ่งฆ่าแบบ Thunderclap ก็ พันเป็นเนตรวงแหวนเลยนะ เออ ทุกคน เต็มเลยอ่ะ อ่า จะมาเวทแดงหรือเปล่าครับ โห ไม่น่าได้นะ ลิกเตอร์เขามานะทุกคน โอ้โห แล้วอย่างนี้ ไม่รอดนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับผม ก็ตัดมาตอนที่เขาเกิดเลยนะครับ ก็มาไล่ฟาร์มต่อนะ ต้นเกมยังไม่มีอะไรมากครับ Tulen เนี่ย ต้องมีของหน่อยนะ ถึงจะแรงนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยครับ พอเพื่อนไฟค่อยออกมาช่วยนะ แล้วยังไงครับผม ลิกเตอร์ อ้าว แก๊กดึงสวยนะ เรียบร้อยครับ แก๊กเม็ดส้มนะครับ คนนี้ค่อนข้างแม่นเลยนะ ยังไงครับเลนบน แล้วแก๊กดูดแล้วนะครับ Tulen กำลังไปครับผม รอดไหม ยังรอดอยู่นะ ยังไงครับผม ยังไม่ไฟนะ แต่ว่าเงินตอนนี้ Tulen ก็ยังไม่ได้แย่นะครับ ถึงว่าตายไปตัวหนึ่งก็ยังไม่เสีย timing เนาะ อ่าแล้วบัตเตอร์ไฟเรียบร้อยครับ ตายหนึ่งแล้ว ไหลต่อหรือเปล่าครับช็อตนี้ เอลสูหนึ่งตัว ลิกเตอร์เรียบร้อยครับ triple kill นะ ถ้าสังเกตนะครับที่เขาฆ่าได้เมื่อกี้เนี่ย skill ulti จะ cooldown แค่สองวิเองนะครับ ก็เป็นอีกฮีโร่ตัวหนึ่งที่อันตรายนะ แบบถ้าฆ่าได้เนี่ย มันจะไหลได้ยาวๆเลยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือต้องมี buff ฟ้านะทุกคน ฮีโร่ mage เนี่ยจะใช้ mana เยอะมากๆเลยนะครับ ในการใช้ skill เนาะ ใช้ skill บ่อยอะแหละเออ ตอนนี้ก็ได้มาห้า kill แล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะ มาฟาร์มต่อนะครับ ก็แชมปี้เนี่ยอัพเป็น skill หนึ่งนำนั่นเองนะครับผม น่าจะรอแก๊กดึงหรือเปล่า เห็นเขาเดินด้วยกันแล้วนะครับตอนนี้ อ่าแล้วดึงโดนครับ ช็อตนี้บัตเตอร์ไฟเรียบร้อยครับผม แหมเรียกว่าดึงเป็นโดเลยนะคนนี้ ชงให้ Tulen สวยๆเลยนะครับ หลายช็อตแล้วนะ ยังไงครับผมเอลสุ ได้หรือเปล่าครับ โดน Thunderclap ก็จะตายแล้วนะครับเมื่อกี้ เจ็ดหนึ่งแล้วครับผม ตานี้คิวแหลกแล้วเนี่ย Thunderbird ไป อืม ลอริออนเกือบตายนะ เฮ้ย เตอร์ ยังไงครับผม ตายไหม ตายครับ ก็ตัวของ Tulen เนี่ย ก็จะใช้คู่กับพลังแฝง Holy Thunder นะครับ พลังแฝงเนี่ยมันจะช่วยให้ปิดสกอร์ง่ายขึ้นเนาะ แบบยิง ulti ไปแล้วถ้าติด Holy Thunder เนี่ยมันก็แบบตายอะไรอย่างนี้นะครับ ช่วยแบบ ให้ศัตรูตายไวขึ้นนั่นเองนะครับ เข้าใจง่ายๆเนาะ นี่ก็มาเอา buff ฟ้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป fight นะ ไล่วน timing ก่อนนะครับ ขึ้นเป็นอากอนนี่แล้วก็ต่อไปก็จะขึ้นเป็นเรียเบสซิ่งนะ เอาแก๊กดึงโดนอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับเอลสุ ไหลต่อหรือเปล่าครับช็อตนี้ แม่นจริงแม่นจริง เฮ้ยอีน่า ยังไงครับ เรียบร้อยครับผม เอาไฟยาวๆนะครับช็อตนี้ พิเตอร์เรียบร้อยครับผม เก้า kill แล้วนะ kill ยับยับนะครับเกมนี้ คู่หูเลยนะครับเนี่ย แก๊ก Tulen เดินด้วยกันตลอดเลย ตายไหม โป๊ะ <laughs> เห็นเขาเล่นแล้วผมอยากเล่นเลยนะ เล่นหน้ามันนะครับ ไม่ได้การแล้ว เดี๋ยวแบบจบคลิปนี้ต้องไปหัดแล้วล่ะ ต่อไปก็ขึ้นเป็นมงกุฎเวทนะครับ อื้อหือน่าจะมีครึ่งหลอดอะเมื่อกี้ แก๊กนี่แบบยืนรอดึงให้เลยนะ ยังไงครับผม เอาดึงโดนอีกแล้วครับ เอลซู เอาลอริออนก็ตายนะครับ เลนล่าง อันตรายจริงนะครับ ถ้าแก๊กดึงโดนเนี่ย ยังไงครับผม ตอนนี้ก็บีบมาบาแลกแล้วนะ ป้อมนอกแตกหมดแล้วนะครับ วิกเตอร์ไม่น่ารอดนะช็อตนี้ เฮ้ย เกือบแตกนะ เกือบแตกนะ เอาแล้ว บัตเตอร์ไฟ ตายไหม เรียบร้อยครับผม สิบสองคิวแล้วนะ เออ แล้วก็ skill สองของ Tulen เนี่ย เก็บได้สูงสุด สาม stack นั่นเองนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะ ผมลืมบอกไปเลยนะครับผม ก็มา เอามังกรนะ ช็อตนี้ โซโล่คนเดียวเลย อ่า เรียบร้อยครับผม ได้มังกรแล้วนะ ไอเทมเขาเนี่ยเขาจะเน้นเป็นแบบเจาะเวทเลยนะ เน้นเวทล้วนๆเลยนะครับ รองเท้ายังเป็นรองเท้าเจาะเวทเลยนะครับ เลนบนน่าจะมีไฟอีกแล้วนะครับ อีกฝั่งตายสองนะ น่าจะเล่นได้นะครับ อ่า ได้มงกุฎเวทแล้วนะครับ ช็อตนี้ แก๊กดึงไหม อ่า แล้วแก๊กดึงโดนอีกแล้วครับผม โอ้โห เลเจนดารี่นะครับ พิ้วมากเลยนะ skill สอง Tulen เนี่ยใช้ถึงสามครั้งเลยนะ ก็เป็นอีกฮีโร่ตัวหนึ่งนะครับที่ Mobility ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เป็นสาย mage นั่นเองเนาะ ต่อไปขึ้นเป็น Star of Nu เลยนะครับ เน้นเจาะเวทครับเกมนี้ ของฟูนะ นี่ก็เป็นเซตไอเทมที่เขาออกในเกมนี้เลยนะครับ เนี่ย Thunderclap นะครับ แค่ Thunderclap อะ อีกฝั่งก็เจ็บแล้วนะทุกคน ยังไม่รวมกับ ulti นะ ยังไงครับผม วิกเตอร์ โอ้ย เกือบแตก อ่า ลอริออนตายไปแล้วนะครับ หนึ่งคิว แก๊กมาแล้ว แก๊กมาแล้ว แก๊กรอดึงแล้วช็อตนี้ อ่า ดึงโดนอีกนะครับ เฮ้ย ยีน่า ยีน่า ตายไหม อ๋อ มีตัวมาบัง เฮ้ย แรดเอาเรื่องนะ ไปล้วงเอลสูในป้อมเลย อ้าวไหลแล้วหนึ่งตัวครับ อ้าวสองตัว แก๊กดึงมา สามตัวครับผม หมดตี้เลยนะทุกคน สิบหกคิวนะครับ เฮ้ย ตายตายวะน่ะ <laughs> ยิงอติไป เล่นหน้ามันนะครับ อันดับหนึ่งเล่นนี่แบบ โอ้โห ฟึบฟับ ฟึบฟับเลยนะ ลอริออนตายนะ จบเกมแล้วนะครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกเลยนะครับ ผมก็มาดูย้อนหลังยังสนุกไปเลยนะครับ ตอนแรกก็ดูแหละรอบหนึ่งนะครับ ก็รอบหลังก็มานั่งพากย์นะครับ ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเดินเกมของ Tulen อันดับหนึ่งนะครับ นี่คะแนนอันดับหนึ่งแรงค์สี่สิบสามดาวนะครับ ก็ถ้าใครอยากติดตามแชมปี้นะครับ มีช่องทาง TikTok นะครับ ช่องนี้เลยนะครับ สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับ มีไฮไลท์ของตัว Tulen ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากดูฮีโร่ตัวอื่นเนี่ย สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมก็จะพยายามหามาให้ทุกคนดูกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ